ก็คือแล้วทำไม ISP เขาถึง offer package แบบนี้1 กิก
ครับเพื่ออยู่เหนือคู่แข่งหรือเปล่าอันนี้ผมเดา
ก็คือ นี่แหละ
เอาเหรอถูกด้วย
มัน จริงๆมันเป็นการแข่งกันขายของอ่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่วุฒิ
สวัสดีครับ
ครับก็วันนี้มีคำถามมาถามพี่วุฒิอีกแล้วนะครับก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากนะครับก็ต้องบอกกันว่าทุกวันนี้เวลาเราจะซื้ออะไรค่อนข้างที่จะต้องมีการเปรียบเทียบเนาะแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า
แล้วก็ผมก็ไปเห็นโฆษณาทางทีวีอีกแล้วกับโบชัวพอดีเขาแนบมาให้นะครับเขาบอกว่าอันนี้
เออ
ISP เจ้าหนึ่งนะเขาบอกว่าเขามีอินเทอร์เน็ตแบบ200/200มาขายพร้อมกับ
อืม
Router Wi-Fi 6 ก็คือผมซื้อแพ็กเกจเนี่ยผมจะได้ Router Wi-Fi 6 ด้วยนะซึ่งเราก็รู้อยู่ว่ามาตรฐาน Wi-Fi 6 ความเร็วมันเท่าไหร่ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เนี่ย200/200
อืม
มันอาจจะไม่เพียงพอต่อบ้านผมผมก็เลยไปมองแพ็กเกจที่มันเป็น 1,000/500 ใช่ไหมฮะ Router ISP เนี่ยนะครับที่มันบอกว่า speed มันได้ 1,000 เมกะบิต per second เนี่ยหรือ1กิกะบิตเนี่ยมันได้ความเร็วเท่านี้จริงๆหรือเปล่าครับพี่วุฒิ
Speed 1 กิกเนี่ยเขาทำได้ถึงนะฮะ
ครับ
ไม่งั้นแล้วเนี่ยทาง ISP เขาคงไม่กล้าเคลม นะครับ
อืม
หรืออาจจะแบบใกล้เคียงมากอะใกล้เคียงมากจนเราไม่น่าจะถึงกับไป complain เขาละเช่นเขาอาจจะได้900กว่าเกินกว่า950ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่ตลอดเวลา และนอกจากนี้เนี่ยเวลาที่เราทำ
ครับผม
transfer กับ ปลายทางอีกฝั่งหนึ่งบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ต้องถามว่าทางปลายทางเนี่ยเขาจะยอม
ครับ
ที่จะรับข้อมูลจากเราในขาอัปโหลด หรือเขาจะยอมปล่อยข้อมูลมาให้เราในขาดาวน์โหลดเนี่ยถึง1กิกะบิตหรือเปล่า
ครับ
นะ
แล้วเราเช็คได้ไหมครับพี่วุฒิ หมายถึงว่าครับ
ก็ อยู่ที่ policy ของเขาอ่ะเช่นสมมุติผมมีเครื่องที่เป็น
อ๋อ
Windows แล้วผมจะรัน
ครับผม
Windows Update นะฮะคำถามก็คือทางอีกฝั่งหนึ่งของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะยอมสื่อสารกับผมที่ความเร็ว1กิกะบิตไหม
อืม
นะครับ
ครับ
เออ ซึ่งพอเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็เริ่มคิดแล้วแล้วอย่างนี้เราจะใช้1กิกะบิตยังไงให้คุ้ม
ครับ
ใช่ไหมฮะ ก็ต้องนึกถึงการใช้งานหลายคนละ
อืมใช่ครับบ้านผมเยอะเลยคนเนี่ย <chuckles>
เราก็จะนึกถึงการใช้งานหลายคนนะครับ
ครับผม
พอใช้งานหลายคนเนี่ยมันถึงจะเป็นการใช้งานที่มีโอกาสจะแตะ1กิกะบิตก็คือใช้งานคนละนิด คนนี้ใช้50เมกคนนี้ใช้100เมกคนนี้ใช้30เมกรวมกันแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะได้ใช้เน็ต1กิกะบิตอย่างคุ้มค่า นะฮะ
อืมครับผม
งั้นถ้าพูดถึงการใช้งานของจำนวนเครื่องไม่เยอะนะครับก็คือจำนวนเครื่องระดับบ้านเนี่ย3เครื่อง5เครื่อง10เครื่องเนี่ย โอกาส ที่เราจะใช้ไปจนถึง1กิกเนี่ยก็จะเป็นช่วงสั้นๆนะฮะ
ครับ
แล้วมันจะมีโอกาสที่ เราไม่ได้ใช้ถึง1กิกะบิตเนี่ยค่อนข้างบ่อย นะฮะ
อืมครับ
ลองนึกดูนะดังนั้นถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราใช้เน็ต200เมกะบิต นะครับ
ครับผม
และจู่ๆวันหนึ่งเราก็มาอัปเกรดเป็นเน็ต1กิกะบิต นะฮะถ้าดูความถี่ในการ hit throughput ความถี่ในการ เขมือบ throughput ของเราอะนะครับ
ครับ
ว่าณวินาทีนั้นเราจะใช้ throughput จนถึง200เมกะบิต ปั๊บพอเราโหลดไอ้สิ่งนั้นพรืดมาเสร็จ เราก็หมดละเราก็ไม่ได้ใช้อะไรที่มากมายกว่านั้นละใช่ไหมฮะ
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าความถี่ที่เราใช้ไม่เกิน200เนี่ยจะค่อนข้างบ่อย
อืมครับ
เราจะใช้เกิน200จนถึง500ก็ถี่น้อยลง โอกาสที่เราจะใช้เกิน500จนถึง1กิกมีครับแต่ไม่ถี่มาก
ครับผม
เนาะ
โอเคครับ ถามอีกนิดนึงพี่วุฒิลองมาแตะเรื่องของ Wi-Fi 6นิดนึงพอดีว่าบ้านผมเนี่ยแน่นอนว่า device เนี่ยคือไม่ได้เป็นมาตรฐาน AX หมดทุกเครื่องมือถือผมเนี่ยไอ้เครื่องเนี้ย
อืม อืม
<laughs> ขึ้นมาให้ดูเลยเครื่องเนี้ยมันรองรับ Wi-Fi 6นะแต่ผมกังวลพี่วุฒิว่าจะใช้ไม่คุ้มเมื่อกี้ความเร็วคุ้มนะแต่ทีเนี้ยถามว่าถ้ามือถือแม่ผมที่มันเป็นมาตรฐาน N ก็คือ Wi-Fi 4
ครับ
ของน้องผมเป็น AC Wi-Fi 5เนี่ยนะครับทีนี้เนี่ย ไอการที่เราจะได้ ความเร็วสูงสุดที่มันเป็น 1,000 เมกเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะใช้ความเร็วสูงสุดของมาตรฐานนั้นได้ไหมครับพี่
โอเค ตัว Wi-Fi ก็คง ฝั่ง Client ท่อนระหว่าง Client กับ
ครับ
Access Point ก็คงต้องเป็น Wi-Fi 6นะฮะ
ครับ
ส่วนที่เป็น 11N ส่วนที่เป็น AC ก็โอกาสที่จะได้ถึง1 Gigabit คำตอบก็คือไม่มีเลย
ครับผม
นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม้กระทั่ง Client จะเป็น Wi-Fi 6 เนี่ย มันยังมี detail ลึกเข้าไปใน Wi-Fi 6 นะฮะหรือไอ้เจ้า 11AX เนี่ยว่า เครื่องของเรา เป็นกี่ stream
อืมครับ
นะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราไม่สามารถที่จะ compact เสาอากาศจำนวนมากเข้าไปในตัวมือถือได้ ดังนั้นจำนวน
ครับผม
stream ของที่มือถือก็อาจจะไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ถึง1 กิกะบิตของมือถือก็ อาจจะต้องไป utilize เอา modulation ที่สูงอันนี้ในทางเทคนิคนะฮะแต่
ครับ
ผมกำลังจะสรุปว่าโอกาสที่มือถือแม้กระทั่งจะเป็น Wi-Fi 6 เองเนี่ยจะได้ถึง1 กิกะบิตเนี่ยก็อาจจะเป็นในเหตุการณ์เฉพาะ บางเหตุการณ์เช่นอยู่ใกล้มากเช่นในช่วงที่ช่องสัญญาณมันว่าง อย่างเงี้ย
อืมครับ
นะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบประสบการณ์ของผู้ใช้ใช่ไหมฮะเราซื้อเน็ตเราก็ต้องการประสบการณ์ในการใช้งานที่ดีเนาะ
ถูกต้องครับ
ก็ของ คนที่ถือ client หรือใช้ client ที่เป็น Wi-Fi 6 ก็จะรู้สึกว่ามันดีขึ้นในบางช่วงเวลา
อืมครับ
นะฮะก็ แล้วแต่ว่าเราจะขยายความชุ่มชื้นใจตรงนั้นให้ใหญ่โตแค่ไหนนะแต่ส่วนคนที่ใช้ 11AC กับส่วนคนที่ใช้ 11N รับรองว่าเขาจะไม่รู้สึกว่ามันเร็วขึ้น
จริงเหรอพี่โอ้เสียใจเสียใจเสียใจแทนแม่แทนน้อง
นะฮะ จริงๆจริงๆ <laughs> คราวนี้ ถ้าดูเอกสารของ ISP บางเจ้าเนี่ย
ครับผม
เขายังระบุป้องกันตัวเขาเอาไว้ด้วยนะฮะว่า
ครับ
speed ระดับ1กิกะบิตนี้สามารถจะทดสอบได้จากสายแลนเท่านั้น
ครับผม
เขาระบุอย่างนี้ชัดเจนนะฮะ
อ๋อครับ
เพราะเขาคงเบื่อที่จะตอบคำถามกับ call center มั้งว่าทำไมเน็ตของคุณซื้อแล้วไม่ถึงกิกอย่างเงี้ยเขาจะได้
ครับผม
บอกเลยว่าในเอกสารระบุไว้แล้วนะฮะ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย1กิกะบิตเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือโอกาสที่จะมีการใช้งานถึง1กิกะบิตเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการรุมกันใช้
ครับ
นะฮะ มากกว่าที่จะเป็น client เครื่องใดเครื่องหนึ่งที่ใช้1กิกะบิตในจังหวะสั้นๆซะด้วยซ้ำนะฮะ
อืมครับ
รุมกันใช้คือเรามี client ฝั่งเราเนี่ยตั้งแต่เครื่องเบอร์1ถึงเครื่องเบอร์ 30นะแล้วใน30เครื่องนี้ต่างคนต่างติดต่อ
ครับ
host ภายนอกของตัวเอง คนนั้นเช็คเมลคนนี้ดูเว็บคนนั้นดูวิดีโอคนนี้โหลดไอ้นู่นไอ้นี่
อืม
เพราะฉะนั้นพอเอากิจกรรมทั้งหมดมามัดรวมกันเนี่ยโอกาสที่จะถึง1กิกเนี่ยเป็นไปได้ ดังนั้น
อืม
bandwidth มาจากจำนวนเครื่อง
อ๋อ
มากกว่าจะมาจากกิจกรรมจะไปตีความบอกแต่ผมเป็นคนโหลดอะไรล่ะ BitTorrent เยอะ
BitTorrent อา
ผมเป็นคนดูวิดีโอ
<chuckles>
4K นะฮะ
ครับผม
ต้องจำไว้ข้อหนึ่งครับก็คือ ในมนุษย์ user 1คนเนี่ย การใช้ bandwidth โดยไม่ใช้ทรัพยากรเนี่ยเป็นไปได้ยาก
อืม
นะฮะจะโหลดหนังก็ต้องมีที่เก็บ และในที่สุดที่เก็บก็เต็มเดี๋ยวก็เลิกใช้
ผม
bandwidth
<chuckles>
จะดู 4K ก็ต้องมีคนนั่งดู และเดี๋ยวนั่งดูเดี๋ยวก็หลับเลย
ครับ
ใครมันจะนั่งดูหนังได้ตั้ง 7-8 ชั่วโมงต่อวันใช่ไหมฮะโดยที่ไม่ได้ลุกไปทำอะไรเลย <laughs> แล้วดูสมาชิกทั้งบ้านต่างคนต่างดู 4K วิดีโอคนละ3เรื่องพร้อมกันมันเป็นไปไม่ได้อะ มันเป็นไปไม่ได้นะฮะดังนั้นโอกาสที่จะใช้1กิกะบิตสำหรับ user บ้านเนี่ย มันจะเป็นกลุ่มพิเศษจริงๆ
อืมครับผม
นะ ก็ให้ข้อมูลอีกอันหนึ่งก็คือแล้วทำไมISP เขาถึง offer package แบบนี้1กิก
อาครับเพื่ออยู่เหนือคู่แข่งหรือเปล่าอันนี้ผมเดา
ก็คือ นี่แหละ
<chuckles> อ้าวเหรอถูกด้วย
มัน จริงๆมันเป็นการแข่งกันขายของอ่ะตะโกนข้ามหัวกันไปมา
ครับ
ในตลาดที่มีลูกค้าเดินหาซื้อของอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเจ้านั้นตะโกน500เจ้านี้ตะโกน600เอาเจ้านี้ชนะใช่ไหม
ครับผม
ไอ้เจ้าตะโกน700ก็ชนะคราวนี้เจ้าหนึ่งตะโกน1,000เจ้าที่เหลือก็ต้องบอกฉันก็1,000ด้วยตอนนี้ก็คือทุกคนก็เสนอ1,000หมด
ครับผมดีดีนะพี่วุฒิประโยชน์อยู่ตกอยู่กับผู้บริโภคอย่างเรา <chuckles> นะฮะปล่อยให้เขาแข่งกันเลย
ก็ ใช่
ก็เลยอยากจะได้เยอะครับผม <chuckles> ขอบคุณพี่วุฒิมากครับสำหรับคำตอบสำหรับวันนี้นะครับผม
ยินดี